ตอนนี้คือฝนลมแรงมากนะคะ เหมือนเหมือนคนไม่มีเวลากินอ่ะ
คุณโชกุนลูกนั่งก่อน
นี่นะคะ ก็ด้านหน้าเวที โอ๊ยรองเท้าใครเปียกวะ นี่ก็พี่อ่านนะคะ
ครับ
เป็นไงคะพี่
ขันตูด
อะไรนะ
ขันตูดเอียเปียก
นี่นะคะ หน้าเวทีนะคะ พี่ๆแฟนคลับก็ยังรอ ยังรอนะคะ ทั้งๆที่ฝนตกมาก เวทีนี่คือผ้าใบนะคะ ขาดนะคะ ต้องรีบเอาลงนะคะนี่ต้องรีบต้องรีบเอาลงนะคะผ้าใบที่แรกขึ้นไว้เต็ม เต็มหมดนี่เลยแล้วเหล็กเหล็กนะคะ เหล็กร่วง เหล็กร่วง และเฟลนะคะ ก็วันนี้มางานที่
นี่ไงแล้วโดนน้ำกรดสาด
สุโขทัยวัด คุ้งยางนะคะ สุไหง ไม่ใช่สุไหงเขาเรียกว่าอะไรกงไกรลาศนะคะฝนตกลิเกเล่นไม่ได้เลย แล้วไอเฟลก็มาหลับยุงก็เยอะนะคะพี่ชอนฝนตกมันทำไมถึงฝนถึงตกอะคะพี่
สงสัยซวยกูมั้งเออแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ หรอก
เออปกติ
ก็ถามถามถึงขนาดนี้แล้ว
ปักปัก ปัก
ชอนปกติเขาไม่ตก
ฟัง
ปักปักตะไคร้หรือยัง
ไม่ตกแรงขนาดนี้นะจริง
เออใช่
อ๋อปกติอะไรไหม
ๆไม่แรงขนาดนี้
ปกติ
ปกติจะไม่แรงขนาดเนี้ย หรือว่ารวมตัวกัน
หรือ อ๋อลิเกมาเจอกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอรวมตัวกันแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เก้าอี้ลอยอยู่ข้างนอกอะค่ะ
ไอ้ไก่อีลอยฝนตกน้ำท่วมเลยนี่
ลูกหลับ
แน่ แน่
ใครไปรำถวายมือบ้าง
แม่ตองไอเฟลก็ สงสารเลยค่ะ
ไปแล้วว่าถ้าปักตะไคร้จะขนาดไหน
เขาบอกว่า มาหา นี่ไอเฟล เดี๋ยวเราจะไปถอดชุดแล้วนะ
ปกติแล้วฝนฝนตก ยุงเยอะมากแล้วใช่ไหม เขาบอกว่า
นี่ค่ะ ก็มีแต่สาวสาวสาว
แต่ว่าเจ้าที่คงอยากดูนี่แน่เลย
อยากดูอะไรคะ
ดำดง
อ๋อ เจ้าที่อยากดูดำดง
เขาเล่นไปแล้ว เล่นไปแล้วใช่ป่ะเขาเล่นไปยัง
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นแล้ว
เอาเล่นแล้ว
เล่นเรื่องอะไรก็ได้
แต่ว่านี่
สวยไม่ไหว
นู่น แล้วดูดิพี่ชอนเขาแต่งหน้าดำดงแล้วอ่ะ
ไม่
ฮะยัง
ฉันเป็นอรัญญอรัญญาอุ้ย
อะไรยาเขาเป็นอะไร
เออ
เป็นม้าเหรอ
อ๋อ ตอนตอนเป็น
ตอนเป็นม้าใส่หัวม้าแหละค่ะ เป็นอรัญญา
นี่ก็จะมีเด็กๆ แอบอยู่ในรถกันนะคะ เด็ก แล้วก็ม
เสียงรุ่ยรุ่ย
ีป้านะคะป้าโอ้ขอโทษขอโทษ
มุกดื้อมากเลยพี่นุ่นหนูไม่อยากจะพูด
นี่ พี่เกียร์เด็กก็ต้องแอบแล้วก็
น้
คุณชายก็
อยู่นี่
อันนี้ก็น้องเฟ
อยู่นี่อยู่นี่
ส เออ นี่น้องโชกุนนี่รถเบนซ์แต่งตัวรอ
เอาตัวแล้วระวังนะ
อันนี้เราจะลงแบบเรียวๆนะคะ
เอาไปเดินตากฝนเฉยไปเปียกตั้งนาน.